เริ่มเลยเดียน่ารู้สึกไงบ้างหลายคน
อาค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาบอกเปิดวาร์ปที่เป็นตัวจริง
อา ตายแล้วพอเรามาย้อนดูรูปเออมันก็เหมือนจริงอะมันก็เป็นรูปที่มีความแบบใกล้ชิดกันแต่จริงๆแล้วอะไม่ใช่เลยคือพี่บอลเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เราไปร่วมงานน่ะค่ะเราก็เลยเหมือนรู้สึกว่ารูปเนี้ย
เออ อ่าอ่า อ่า
mood มันดีมากมันน่ารักอยากจะโพสต์แบบให้กำลังใจแล้วก็ congrats เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
อ่าอ่า ไอ้มูดไม่เท่าไหร่แต่ว่าแคปชั่นมันดูแบบชี้นำแล้วดูการแปลแล้วมันแบบ
เออเนี่ยก็เลยไปเพิ่มคำว่า bra ไว้ข้างหลังคนจะได้รู้ว่าแบบเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เห็นอยู่แฟนอินเตอร์เขาก็มา
อ่า
congrats กันแล้วก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมา
อ่าอ่า
congrats กันมันเหมือนเหรอแล้วเพื่อนก็บอกว่าเออเหมือนมาก
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็จะมีคน direct มาถามว่านี่แบบแฟนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะมากๆค่ะ
อ่าอ่า จริงเหรอ
จริงก็คือแบบ direct ไปถามเพื่อนสนิทเราว่าคนนี้แฟนเดียเหรอคือบางทีเขาไม่รู้ไงคะว่าแบบใช่หรือไม่ใช่ไม่มีใครรู้ว่าเราไปงานอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็มองเป็นเรื่องขำๆไป
เออ
แสดงว่าตอนแรกยังไม่ได้เพิ่มบราวน์เข้าไปนะแล้ว
ยังยังยังไม่ได้เพิ่ม
ตอนแรกมันเป็นฮันนี่ป่ะหรืออะไรสักอย่างเขาแปลแบบ
ไม่ไม่ไม่ก็คือแบบไม่ได้มีคำนั้นแต่ว่าเหมือนพี่พี่บอลมาเม้นว่าแบบ
มาเมนเออ
thank you darling อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยตายแล้วต้องใช่แน่ๆเลยเป็นคู่นี้แหละเป็นแฟนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตลกมากแล้ววันแบบถัดมาไม่กี่วันไปงานแต่งงานคิมเบอร์รี่คือทุกคนก็แซวกันทั้งงานเลยว่าแบบเปิดตัวแล้วเหรอแล้วก็เจอพี่วอน
อ่าใช่ เออ อ่า
ก็สวัสดีคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เป็นแฟนกันเลยทั้งงานทุกคนแซวหมดเลยอะค่ะตลกมาก
ใช่เพราะว่าเรื่องมันเกิดวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เราไปงานตอนแต่งตอนเย็น
ใช่ ใช่ก็แบบซึ่งเป็นเรื่องขำๆที่น่ารักดีอะเออ
เรามารู้ตัวตอนไหนที่รู้สึกว่าคนตีความไป ยาวไกล
ตอนที่เห็นพาดหัวข่าวบนไลน์เป็นชื่อตัวเองว่าแบบเดียน่าเปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจแบบเอ๊ะ
เดียนาเปิดตัว
เออ
ฉันไปเปิดตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยตลกดีเห็นในทวิตเตอร์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนส่งมาให้ดู
เออ
อย่างพี่บอลเขาว่าไงบ้างคะ
คนแสดงความ
พี่วอนใช่ไหมคะก็บอกว่าโอ๊ยขำมากเลยคือเพื่อนๆทุกคนก็แซวกันหมดว่าเป็นมีโลกหลายใบนะนะวอนอะไรอย่าง
อุ้ย
<laughs> เออ
เงี้ยเออแบบอยากเป็นโลกใบที่สามของวอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แซว
เออ เออเออจริงๆเวลาคุยกันเขาจะใช้คำว่าด่าลิงกับเราหรือว่ายังไงบ้างกับ
ๆไม่ก็คือแบบน้องเดียสวัสดีครับขอบคุณมากนะที่มางานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแค่แบบมากอดมาขอบคุณเราว่าที่มาแบบซึ้งใจมากๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
คุยปกติไม่มี darling แค่แบบเหมือนเป็นเม้นต์แบบน่ารักน่ารักกันอ่ะเออ
อ่าอ่า เม้นเม้นแซวกันหยอกกัน
ใช่ใช่เม้นแซวกันหยอดกัน
แล้วตอนที่คนไดเรกมารู้สึกยังไงบ้าง
ขำตลกแบบรู้จักกันอยู่แล้วไงเราก็มองเป็นเรื่องที่แบบ ขำดีน่ารักดีเราก็ไม่ได้แก้อะไรด้วยอะค่ะ
แต่เราไปเติมเพราะว่าแปลว่ามันก็ต้องมีเยอะอะ
แค่เยอะแค่กลัวคนเตลิดไปไกลแล้วแบบเกรงใจพี่วอน <laughs> ไม่ใช่อะไร
กลัวดึงกลับมาไม่ได้
เดี๋ยวดึงกลับมาไม่ได้เลยเพราะว่าอยู่งานแต่งก็คือเดินควงกันเลย
เออเหรอ
ถ่ายรูปเล่นกันอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพอเจอวันที่งานแต่งเราได้แซวเขาไหมหรือว่า
แซะก็คือหัวเราะเห็นหน้ากันแล้วหัวเราะใส่กันอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเราเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
เออเออหรือเราจะสานต่อความจิ้นของเรา
ตายแล้ว
คู่จิ้นคู่เรา
เกรงใจเลยอะ
เออ
ไม่มีอะไรค่ะก็เจอกันก็น่ารักกันปกติเลยพวกพวกเราไม่ซีเรียสเลยก็คือเพื่อนเขาทุกคนทั้งกลุ่มแบบจัดฉากกันให้เดียถ่ายรูปคู่กับพี่วอนอีกรอบนึงตอนไปงานแต่งพี่ทิมเออ
อ่ะ อ่า อ่าเพราะเขารู้กันหมดเลยว่าสนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วเราก็แบบเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็คือเคลียร์ตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริงค่ะพี่บอลบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพี่รับไม้ต่อมาบ่อยมากแล้วพี่อะเป็นแฟนมาหลายคนแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวแบบเป็นตัวปลอมของหลายคนมาเยอะแล้วประมาณนั้นนะคะ
อ่า เออ เออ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 
เออ
เปิด
แล้วของเราจะเปิดจริงไหม
<laughs> ของเดียเหรอ ก็เรื่อยๆนะ ไม่ได้ปิดแต่ก็แบบไม่ได้แบบเป็นสายลงรูปหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบค่อยเป็นค่อยไป
อ่ะไม่พี่ถามแล้วพอมันเป็นข่าวเนี้ยพอเปิดวาร์ปแฟนเดียเป็นพี่วอนเนี่ยคน
เขารู้จักพี่วอนด้วยจ้ะ
อ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกว่าเธอเขาเขา
เอา
เขาตัด
เอา
ไม่ได้วางฉัน
สูตรกับพี่วอนประเด็น
เออ
บ้านเขาตัดสูทกับพี่วอนหมดเลย เขาก็ไม่อะไร เขาก็ขำๆก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเดียก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละไม่ยอมถ่ายรูปหวานๆด้วยกันเห็นไหมก็เลยเป็นข่าวคนอื่นเลย
เขาหรือเราไม่ยอม
อะไรนะคะ
เขาหรือเราไม่ยอมถ่ายรูป
เขาเป็นคนเขินไงคะเขาก็จะไม่กล้าอยากถ่ายรูปด้วยทำหน้าไม่เป็นประมาณอย่างนั้นนะคะ
พี่เดียพี่เดียจริงๆตอนที่เห็นหัวข้อข่าวกลัวกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นตัวจริงเราไหมที่
อ่าอ่าอ่า
ไม่กลัวเลยเพราะไม่มีไม่เคยมีรูปอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ไม่ใช่ อ๋อ
มั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีหลักฐาน
มั่นใจรู้เลยว่ารูปพี่วอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออจริงๆจริงๆพอมันมีอย่างนี้เราได้คุยกันว่าเธอลองถ่ายสักหนึ่งรูปไหมเพื่อที่รู้สึกว่าหยุดทุกอย่าง
ไม่มีนะก็ เดียคิดว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวก็ลงเองแหละ เออใช่
เออแล้วมันถึงเวลานั้นยัง
เดี๋ยวรอให้จังหวะที่มัน ก็ยังไม่รู้เลยอ่ะมันมันจะเป็นจังหวะทำที่เราจะรู้เองว่าเอ้ยอยากลงรูปแล้ว แต่ตอนเนี้ยมันก็แบบเรื่อยๆกำลังดี เราแค่ไม่อยากให้เขาเป็นจุดสนใจด้วยเดียกลัวเขาอึดอัดด้วย
อ่า อ่ะถ้าใน part ของการไม่ลงรูปแต่ใน part ในโทรศัพท์เรามีรูปเขารูปคู่
โอ้มีเป็นพันเลยเยอะ
แสดงว่าเราพร้อมถ้าว่าถ้าปุ๊บเขาพร้อมเราก็สามารถเป็นคอลเลกชันเลยเหรอ
โพสต์ให้เลย
ชอบเก็บไว้ดูเองแหละแต่ก็แต่ก็โพสต์ได้เดี๋ยววันหนึงก็โพสต์ค่ะ
เออ
เออเออ
เออ
แต่บางคนเขาจะโพสต์แบบโอกาสสำคัญอะไรเงี้ยคู่เราไม่มีแบบ
เออไม่เดียเดียก็อยากให้แบบ มันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะสักพักก่อนเอาแบบไว้แต่งจริง ๆ ก็นั่นเลยอะไรอย่างนี้
ก็คือวันที่คุกเข่า
วัน
เออ
วันที่วันที่คุกเข่าริมทะเลอย่างเงี้ย
ก็คือวันที่คุกเข่าทุกคนจะได้เห็นพร้อมกันอย่างนี้
เราเราไม่อยากมานั่งลบรูปอะไรอย่างงี้เข้าใจป่ะเออเราแบบอยากทีเดียวจบเลย แล้วเราไม่อยากให้คนมานั่งย้อนดูประวัติใครอะไรของเรานึกออกไหมคะเรารู้สึกว่าเออเอาตรงนั้นให้ชัวร์ดีกว่า หรืออาจจะไวกว่านั้นก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้เราแค่แบบคิดไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาแสดงว่าเดียไม่อยากให้ใครแบบว่าถึงอ่ะถ้าวันหนึ่งมันไปไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันไม่อยากให้ใครมาเปิดวาร์ปว่าอดีตเป็นอย่างนี้หรอ
เออเออ ใช่แล้วก็เกรงใจเขาเนาะบางทีเขาไม่ใช่คนในในสื่อแบบเราอะค่ะ ก็ให้เกียรติเขาแหละ
แล้วถามเขาไหมว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่ถ้าเขาจะต้องเปิด
เขาบอกว่าแล้วแต่เราเลย คือเขาไม่มีปัญหาเป็นที่เดียเองมากกว่า
อ้าว ตกไปที่เขา
อ้าวเมื่อกี้บอกก่อน
คือเขาเขาแอคหน้าไม่เป็น คือหมายความว่าเขาถ่ายรูปกับเราได้ ก็คือจะลงอะไรก็ลงไป แต่ว่าแล้วแต่เรา
ลงเป็นการตัดสินใจของเรา
ถูกต้องนะคะ
ยืนยันว่าพี่วอนไม่ใช่แล้วเราก็ไม่โสดแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะพี่บอลก็คือเป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ ไม่มีอะไรเลยเออ
ถ้าหลังจากนี้ไปจะลงภาพพี่วอนที่สวีทกันแล้วคนจิ้นกันแบบว่า
เดี๋ยวจัดเต็มแน่ เดี๋ยวเจอรอบหน้านี้แบบ
ก็คือมีคอลเลกชันพร้อมโพสต์
ซบไหล่เลย เป็นโลกใบที่สองแน่นอน แซวแซวแซวพี่บอล
แต่โลกใบที่หนึ่งต้องรอก่อน
ใช่ใช่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวลงให้เห็นแน่นอนค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในด้านอีส่วนนี้
ได้ค่ะ
ข้างหน้าเราขอ